หมูแดดเดียว
ไม่ใช่สองแดดเหรอ
แดดเดียว
แดดเดียว กินคนเดียวกับก็ว่ากินด้วยกัน อ่ะ โอเค ทอดเลย โอ้โห หมูทอดเสียบไม้ หมูไม้เสียบทอด กลัวน้ำมันด้วยใช่ไหมน่ะ คนทอดอ่ะ ฮะ แต่เมื่อกี้ที่ทอดออกมาแล้วมันก็สวยมากเลยนะเนี่ย น่ะ แล้วอร่อยด้วย อืม อืม อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อร่อยจริงๆ ความจริงทอด 10 ไม้ก็ได้นะ น้อยไปนั่นน่ะ โอ้ มันหอมมาก หอมมาก อร่อยมาก ไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ละ 10 บาท
ไม้ละ 10 บาท
หมูแดดเดียวทอด
หมูแดดเดียวทอดเสียบไม้ น่ากินมาก
แดดเดียวนะ
สองแดดได้ไหม <laughs> ไม่มีเนาะ มีแค่แดดเดียวนะ โอเค อร่อยมาก